แม่งไม่ได้เป็นผีแล้วกะทีเลย
มันเริ่มแล้วนะ แหม
เออ
ไม่ต้องพูด
ยังไม่เริ่มเลยไหม
เออเพิ่งเริ่มมาล่ะ
ไม่ต้องพูด
Innocent ครับรอบนี้
ขอลูกซองคู่ใจได้ไหมครับไม่ได้2เกมแล้ว
โอ้โหเฮ้ยพี่ถือใครคนนับถือ
เอาอะไรอ่ะพี่
เอาเอา
ใครก็ได้เหยียบลูกซองให้หน่อย
พี่กินเลือด
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
น้องขวัญน้องขวัญน้องขวัญเราเชื่อใจกันน้องขวัญมาเหยียบ
เมาส์โอ้ ครับ
เฮ้ยพี่มีเข็มชุบพี่มีเข็มชุบ
ลูกซองให้หน่อย
เราเชื่อใจกันได้เหรอพี่ไกด์
เดี๋ยวพี่
เอา
อยู่ข้างหลังเอง
น้องขอ
เราร่วมทีมกันมาหลายครั้งแล้วนะน้องขวัญ
เฮ้ยคนน่ะอันนี้คนที่อยู่ข้างหน้าถือลูกซองโอเคป่ะ
พี่ พาน้องขวัญก็ชนะนะ
คนที่อยู่ข้างหน้าถือลูกซองเดี๋ยวพี่มียาเดี๋ยวพี่คอยชุบข้างหลังเอง
ขอ ครับขอ
น้องขออันนี้
ไม่ให้ไม่ให้ไม่เชื่อใจ
อ้าวใครเราจะให้ใครเป็นคนนำอ่ะตอนเนี้ยตาเนี้ยเขาอยากจะให้
ผม
อ่ะโหวตโหวตโหวต
เป็นคนนำ
เองผมเอง
โหวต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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบ
เอออยากเชื่อใจใครกัน
ผมเองผมเอง
จะให้คนนำถือ
เฮ้ยน้องได้กล้องน้องได้กล้อง
อ่ะ ให้กบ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 ตอนนี้ให้กบเดินนำ
โอ้ เจ้า
พี่มียาพี่มียาเดี๋ยวคอยพี่คอย support เองก็ได้
โกบอีกแล้วอ่ะไม่ได้ลูกซองอีกแล้วน้องขวัญไปเราไปอยู่ด้วยกัน
แนะนำนะ
เองนำไปเดี๋ยวพี่คอยเอ้ย
ไม่ต้องมาน้องขวัญ
อุ้ยอยู่ข้างหลังดิอุ้ยคอยดูกบไว้เผื่อกบมัน
พี่ไก่
พี่บาส
เอา
กินเลือด
แน่นอนเลย
น้องขวัญเราร่วมทีมกันหลายรอบแล้วนะ
ไม่ดูกบไว้เดี๋ยวเผื่อกบแปลงร่างเราก็เดินเติมเดินตามกันดิ
ผมไม่แปลงร่างผม
ไปก็ไม่เดี๋ยวให้เองนำเดินหาฟิวไง
นี่น้องขวัญน้องขวัญกระโดดขึ้นกล่อง
อะไรนะพี่
กระโดดขึ้นกล่อง
อุ้ยไปไหนอะเออมานี่
สเต็ปหลบ เอาไปไหนล่ะน้องขวัญ
เดี๋ยวนี่ไงเราเล่นเป็นตี้โอเคปะ support กันไอ้เหี้ย คนก็รู้ตัวกัน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ยากูยา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปดิเอาไปดิน้องมีแล้วอ่ะ
พี่บาสกับพี่กบแปลกๆนะ
เจ็บคออ่ะ
ตายแล้วเอาไปดิ
เออ ใครได้ปะเอาอุ้ยได้อะอุ้ยได้อะไรไปเมื่อกี้
เองจะไว้ใจ
ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเค
เอาไป
ใคร
เนี่ยเออเดี๋ยวเองคอยใช้สายไฟให้แล้วเองก็คอยกันพี่ด้วยโอเคปะ เดี๋ยวกูโดนเอ้ยฟิว
พี่เชื่อ
ฟิว
อันนี้ยังไม่มีใครเอาเลย
อะไรวะนะมันคืออะไรอะ
พี่นั่น
กับแถบระเบิด
เลือดหายบ้างวะเมื่อกี้ใครเดินผ่านแล้วเลือดหายบ้าง
ยังไม่มีนะ
หนูเก็บ
เฮ้ยชั้น
พี่มันมี
ฟิวแล้วหนู
สองทางไหน
แค่หาย
เก็บฟิวแล้ว
วะเฮ้ยใครนำวะเนี่ยกบไปไหน
ไปครึ่ง
ผมไปเติมฟิว
โอเค
เฮ้ย
เติม
อยู่ไหนวะชั้นไหนวะ
หนูได้ฟิวอ่ะหนูได้ฟิว
เจอีกอันหนึ่ง
อยู่รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้
ไปพี่บาส
นี่นะ
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะอันนี้นี่นี่นี่ตามมาตามมา
พา
พี่ไก่พี่ไก่อย่านะ
ตามพี่มาตามพี่มา
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
พี่หนูใส่ฟิวแล้วนะอันหนึ่ง
เออเนี่ยตามมาตามมาอันสุดท้ายอยู่ที่พี่เอาให้ออกกันดีกว่า
ออกทางไหนวะออกทางนี้ออกทางนี้
อะไรวะ เฮ้ยเขี้ยมืด ทุกคนอยู่ไหนกันน่ะ มันออกทางไหนวะ
อยู่หน้าประตู
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้
ตกใจ
พี่ผมขอค้านผมขอค้านผมขอค้าน
ว่ามีใครอะไร
พี่ไก่กินพี่
ดิดหลุดครับดิดหลุด
โอ้ย
พี่หนูค้างอยู่ข้างนอกอ่ะ
แพ้รูด มาแล้วมาแล้วแพ้ตามมานี่ทางนี้ทางนี้แพ้อย่าไปทางนู้น
เข้าดิดแป๊บนะครับ
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ เฉย
ดู อ้าจะตายแล้วไม่นะไม่นะไม่นะ
เข้าทางนู้นเข้าทางนู้นเอานู้นเอานู้น
อุ้ยเอาเปล่า
อ๋อพี่พี่น้องจะตายแล้ว
เรารวมกลุ่มกันไว้เรารวมกลุ่มกันไว้
เรา
พี่อยู่ไหนกันอยู่
โทษ
เฮ้ยหยิบอะไรกันอะ
ไหนกันอยู่ไหนกัน
ได้ยินยัง
ใครดีเอาใครดี
ผมหลุด
ไป
นี่ละ
ใครดี
ดูก่อน
เฮ้ยพี่
ใครดี
อ่ะ
อยู่ไหนกัน
ตาพี่บาสพี่บาสก่อนเลย
พี่กับพี่อุ้ยอ่ะ
อ่ะ
ผมเชื่อใจไหม
อ่ะ
พี่บาส
น่าจะเชื่อใจเฮ้ย
หนูก็ได้ไอ้ตัวหนูก็ได้เอ้ยแต่ไม่เอา
ว่า
พี่กบพี่กบพี่กบ
อะมันเสียเครื่องกูอินโน
มากับน้อง
อ่ะถ้าจะเอา
กูผู้บริสุทธิ์
เอ๊ะ
ความมั่นใจกันอะ
เอ๊ะเอ๊ะ พี่อุ้ยพี่อุ้ยกับพี่กบแต่กัน
ใจดีไหมพี่ไกด์ดีไหม
แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ
มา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 
เออทีไปทีละคนไป
พี่บาสก็ได้ บาสก็ได้ไหม
เอ้า
เออมันจะเสียเครื่องนะเว้ยคน
สรุปเอาใคร
ไกด์
สแกนคนกันเองอะ
ชุ่มไงพี่
แป๊บนึงนะอยู่ไหนกันวะเฮ้ยพวกเองอยู่ไหนกันแล้วอะพี่ไม่เห็นใครเลย
ผมอยู่ด้านบน
พี่อยู่ไหนกันหนูอยู่กับพี่
อยู่ชั้นสอง
ไหนออกชั้น
อุ้ยเนี่ย
ครับ
สองใช่ปะ
ชั้นสองครับ
เอ้ยไปด้วยไปด้วย
กบอยู่ด้วยเจ๊กบอยู่ด้วยเจ๊กบ
ไหนวะทางขึ้นกู
เฮ้ยนี่ไง
ไปสแกนเนี่ยสแกนไกด์
เฮ้ยชั้นสองอยู่ไหนอะ
เจอพี่แพ้พี่
หนี
สแกนเลยสแกนเลยสแกน
กบแล้วก็พี่อุ้ย
สแกนแล้วเหรอสแกนยังสแกนยัง
เลยเจ๊กบ พี่ไก่วิ่งหนีพี่ไก่วิ่งหนีพี่ไก่วิ่ง
สแกนยัง เอาสรุปสแกนใคร
ฮัลโหลเฮ้ยเก็บฟิวเก็บฟิวเก็บฟิวก่อนอย่าเพิ่ง
เจอสแกน พี่
พี่ไกด์เป็นพี่ไกด์เป็นจริงๆเดี๋ยวผมไกด์
เรื่องสแกนค่อยว่ากัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไก่เป็น
เฮ้ย สแกนแล้วเหรอสแกนยัง
เป็นอะไรดี
แล้วพี่ไกด์เป็น
พี่แพ้ พี่แพ้
โอ้ยเฮียเฮ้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 ย
ยังไม่ได้สแกนเลยนะพี่
ผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยไม่ใช่อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วสแกนแล้ว
เฮ้ย
มีคนเออพี่บาสไม่ใช่พี่บาสใครอะเจ๊กบเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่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 พี่อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลัง
เจ๊กบเป็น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 
ไอ้เชี่ย
ไอพี่
เออ
เจ๊กบเป็น
ไหม
ชุบเดี๋ยวพี่มีชุบเดี๋ยวพี่มีชุบ
มองถึง ไอ้เนี่ยป้ามึงเป็นป้า
อยู่ไหนกันแล้ววะน่ะ
นี่เนี่ยพี่ไกด์ยิงมั่ว
เฮ้ยเอง
เฮ้ยใครนี่
เฮ้ย เอา
เอาก็พี่เห็นคนล้มอ่ะ
ใครล้ม
เนี่ยพี่ไกด์ยิงมั่วพี่ไกด์ยิง
โอ้หนูล้มหนูฟื้นแล้วเมื่อกี้
เนี่ย
หนูปิวแล้วพี่หนูปิวแล้ว
เอาพี่
วิ่งผ่านหน้าเจ๊
เห็นแพรล้ม
กบเจ๊กบไม่ยิงอะ
เออเห็นไหมเจ๊กบไปยิงแพร
ไกด์แต่ว่าเมื่อกี้เจ๊กบยิงไกด์นะ
เอาเอ็ก มึง เปล่าเนี่ย
เอาแต่
ไกด์หายไปไหนอะ
อะไรเมื่อกี้
ฮะพี่ก็อยู่ด้านหลังแพรไงเมื่อกี้
สรุปใครมีใครสแกนยังมีใครสแกนยัง
ผมสแก
ยังไม่มี
นถามไอ้อุ้ยได้ผมเอา
เอางี้เองตายยังเอางั้นรอบหน้าสแกนกบนะถ้าเราได้กบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวดูกันว่ากบพูดความจริงไหมโอเคปะ รอสแกนรอบหน้าเก็บคนไว้เก็บคนไว้อย่าให้ใครตาย
ได้
โหผมตายแล้วนี่ผมเสีย
ที่ค้างอะ
อย่าให้
ของหมดเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบหน้ารอบหน้า
ผมขอ อย่าให้พี่ไกด์กับ
เรารักษาคนเอาไว้ทุกคนเรา
เอา
เฮ้ย
รักษาคนเอาไว้
เชี่ย ออกทางไหนวะ
อย่ามีใครตายแล้วเราสแกนกบถ้ากบพูดจริงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องไกด์โอเคปะ
ขบวนขบวนขบวน
พี่
ออกชั้นสองแพรออกชั้นสอง
บาสต้องเป็นคนเก็บ
เออ
นะโอเคเปล่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
เออเดี๋ยวพี่กบเอามาเดี๋ยวพี่สแกนเอง
ตายพี่ หนูจะตายแล้วขอให้รู้ว่า
อยู่ไหนไปหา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 เพื่อนไปหาเพื่อน
ใช่พี่ไกด์ประกบสองคนนี้
ผมว่า <laughs> พี่ป้าไม่ก็พี่ไกด์
โอ้โอ้จะตายกูจะตาย
มาเดี๋ยวพี่สแกนเองเดี๋ยวถ้าเองพูดจริงเดี๋ยวพี่ เชื่อเองเลยแล้วช่วยกันจัดการไกด์
ใครโดนพี่ไกด์ยิงนะเมื่อกี้
เกือบตาย
เดี๋ยว
กูล้มเลยไอ้สัตว์ใครวะ
พี่ช่วยแพร
เนี่
เออนี่
แล้วใคร
ย
หาเครื่
อยู่ด้านหน้าแพรใครอยู่ด้านหน้าแพร
องสแกนมาเดี๋ยวว่ากันเว้ย
หนูเห็นเจ๊กบมอง
จะดูกันว่าใครพูดความจริงใครพูดโกหก
เจ๊กบไม่ยิงด้วยนะพี่
เครื่องสแกนอยู่ไหนวะเครื่องสแกนอยู่ไหนอะ เฮ้ยไปแยกแยะหาเครื่องสแกนดิจะวิ่งตามกันทำไมเดี๋ยวแพ้ นี่หยิบ
ไปหาไอ้ ไหนไหนไหน
นี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเข็มไอ้นี่ค่า
หยิบ เลยเอาเลยพี่เอาเลย
หยิบไปก่อนที่เหี้ยมีคนตาย
ผมไว้ใจพี่บาส
เออ เฮ้ยใครยิงอ่ะข้างหลังใครยิงอ่ะ
เฮ้ย
นั่นไงนะ
ใครมันยิงวะ
มีคน แปลงร่างมีคนแปลงร่าง
มีคนแปลงร่างเหรอ เฮ้ย
บ้านพี่บ้านอยู่ไหน
ไม่พี่อยู่ข้างพี่อยู่ไหนอ่ะไม่รู้พี่หลง
อุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงผมโดนแตกแล้ว
เฮ้ยเอ็งอยู่ไหนเอาแค่
<laughs> ไอ้เหี้ย
สัตว์ใครว่าไอ้เหี้ยกำลังออกเลยแม่ม
ขอโทษแพ้
จะไม่คุยกันอีกแล้ว
เอา
พี่หนูเลิกเล่นแล้วนะพี่
เหี้ย นี่เป็นไอ้
แพ้ขอโทษมันเป็น
เลิกเล่นแล้วนะ
เออ
บทบาท
ไว้หน้าเลย
นะ แทนนะ
ทุกคน
กู
ทุกคน
พี่บาส
ดูไอ้ฆาตกรสองคนนะ
แลกไลท์ แลกไลท์พี่บาส
ทุกคนดูหน้าตาไอ้ฆาตกรสองคนนะ
ไม่
เอ้ย พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเกมมันต้องเล่นอย่างนั้น
ใคร
พี่เชื่อผมยัง
ใครมันกล้ายกเข็มตายให้พี่บาสวะ
ผมเอง
สนองเลยให้มากูสนองเลย